มีคำถามว่า ระหว่างบิดากับมารดา ใครมีสิทธิดูแลบุตรมากกว่ากัน คำตอบคือ ตามกฎหมาย บิดาและมารดามีสิทธิและหน้าที่ในการเลี้ยงดูบุตรอย่างเท่าเทียมกัน โดยหลักการแล้วทั้งสองฝ่ายมีอำนาจปกครองบุตรร่วมกัน อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่บิดาและมารดาแยกทางหรือหย่าร้างกัน ศาลจะพิจารณาและตัดสินว่าใครควรมีอำนาจปกครองบุตร โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของบุตรเป็นสำคัญ ปัจจัยที่ศาลพิจารณาในการตัดสินเรื่องอำนาจปกครองบุตรมีอะไรบ้าง คำตอบได้แก่ประเด็นแรกคือ อายุและความต้องการของบุตร เช่นหากบุตรยังอ่อนวัย ศาลมักพิจารณาให้มารดาเป็นผู้เลี้ยงดูบุตร เนื่องจากมารดามีความสามารถในการดูแลบุตรอ่อนวัยได้ดีกว่าบิดา ประเด็นที่สองคือ ความต่อเนื่องในการเลี้ยงดู หากบุตรอยู่กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็นเวลานาน ศาลก็อาจพิจารณาให้บุตรอยู่กับฝ่ายนั้นต่อไป เพื่อรักษาความต่อเนื่องและเสถียรภาพในชีวิตของบุตรผู้เยาว์ ประเด็นที่สามคือ พฤติกรรมและความประพฤติของบิดาและมารดา ศาลจะพิจารณาว่าฝ่ายใดมีพฤติกรรมที่เหมาะสมและเป็นแบบอย่างที่ดีต่อบุตร ประเด็นที่สี่คือ ความสามารถในการเลี้ยงดู ในเรื่องนี้ศาลจะพิจารณาความสามารถทางการเงิน และสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงดูของแต่ละฝ่าย เพื่อให้บุตรได้รับการดูแลและการศึกษาที่เหมาะสม ดังนั้นไม่มีการกำหนดว่าบิดาหรือมารดามีสิทธิมากกว่ากันหรือดีกว่ากันในการเลี้ยงดูบุตร แต่ศาลจะพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของบุตรเป็นสำคัญ ขอบคุณที่ติดตามรับชม